ย้อมกับฝน
Woke up feeling like I think I just might. Woke up feeling like.
Jirachannel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสีผมสีนี้เลยจ้าตรึงก็แอบมี feel คล้าย Lisa แบล็คพิงนะที่เขาเคยทำช่วงหนึ่ง ที่แอบแบบหลบข้างในแต่สีผมข้างนอกเป็นแบบนี้ แต่เธอจ๋าสำหรับสาวๆคลิปนี้นะเหมาะสำหรับสาวๆที่ย้อมผมสีแดงมาแล้ว ไม่อยากฟอกผมแต่อยากกลับมาเป็นผมสีน้ำตาลเข้มๆย้อมสีน้ำตาล number 774 นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยฟอกผมไปรอบนึง แล้วก็ทำโทนเนอร์ตามคลิปฝนคลิปนี้การทำโทนเนอร์สีผมมาฝากค่ะ
They want that old Lisa to listen to my old shit. Rapping like a deep cut, flowing like.
ใช้สีเทานะคะในการทำโทนเนอร์นะคะ เป็นแม่สีเทาของมอลลี่นะคะ สีน้องคือแบบ พุ่งมากๆ โดยการที่ฝนทำโทนเนอร์นะไม่ได้ทิ้งไว้เลยลงเสร็จแล้วขยำขยำปุ๊บสีติดคือล้างแล้วก็ไม่หยุ่มน้องคนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ น้องเป็นสีทองเลยทุกคน เป็นสีทองเข้มๆพอหยุ่มน้องแล้วนะทุกคน น้องก็จะได้สี feel แบบนี้ประมาณนี้อ่ะไปดูขั้นตอนในการทำกันค่ะฟอกผมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งผมกันนะคะทุกคน ฝนจะแบ่งนะ เพราะว่าเราจะมีความแอบไฮไลท์แบบเก๋กรุบข้างในนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยคุณเพื่อนนะคะจะกลับไปเป็นน้อง ผมสีเข้มเหมือนเดิม เราก็เลยจะมาย้อมสีน้ำตาลนะคะทุกคนขอฟอกผมทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าโคนผมน่าจะต้องใช้เวลานิดนึงเนอะเพราะว่า น้องอ่ะก็ยาวมาระดับหนึ่งนะคะ ที่เห็นผมสั้นตอนนั้น ตอนนี้ตัดไปแล้วนะจ๊ะ
สองสามรอบ
สองสามรอบแล้วเด้อ กลับมาอีกที อ้าวผมยังสั้นเหมือนเดิมบ่อยเหมือนเดิมเด้อเจ้า
เป็นทรง
ครีมฟอกจ้า ติ้ง เราจะเริ่มจากโคนกันก่อนนะจ๊ะ เน้นย้ำตรงโคนนะคะทุกคนเพราะว่าสีรอบอันนี้เคยฟอกมาหนึ่งรอบนะ แล้วก็ลงสีแดงไปนะจ๊ะ แต่ก็ลงถึงตรงสีแดงได้นะ เพราะว่าน้องอะ ฝังแน่นแน่นอน ลงสีกันจ้า รอบนี้นะคะฝนใช้สีแค่1กล่องนะคะ สี number 774 นะคะทุกคนต้องรีบลงแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้โคนน้องข้างในมาแล้วจ้ะอ่ะให้ดูนิดนึง ติ้ง
อย่างรวดเร็ว
นั่นแหละนะคือขั้นตอนในการทำสีผมนะคะทุกคน สีที่ฝนใช้นะคะเป็น number ML774 ของ Molly นะคะ เราตั้ง goal ไว้ตลอดนะคะ เวลาเราจะย้อมสีผมเนี่ยฝนน่ะจะคิดคำนวณว่าช่วงเนี้ยย้อมไปแล้วจะได้สีนี้พอสระสระสระไปเรื่อยๆน้องจะได้สีโทนอะไรประมาณไหนเนาะ save ผมแบบตลอดนะคะ เพื่อว่าสีน้องจะได้อยู่กับเรานานๆเนาะก็เลยคิดว่าอะลงเข้มประมาณนี้แล้วก็สระไปประมาณ 2-3 ครั้งเหมือนสีแดงอะสระไปประมาณ 2-3 ครั้งสีน้องก็จะอ่อนลงเพราะว่าเราอะฟอกผมมาก่อนแล้วนั่นแหละพอแบบทำเสร็จแล้วก็จะได้สีอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสีโทนเนอร์นะคะ ที่เห็นเข้มๆแบบนี้นะจ๊ะเพื่อไปกลบน้องสีแดงที่เราเคยทำไว้แล้ว แล้วก็มั่นว่าจะไม่ฟอกเพิ่มจะลงสีนี้แบบทับไปเลย เพราะว่าเราจะเว้นระยะในการทำสีผมไปสักแป๊บหนึ่งประมาณอีกทีประมาณเมษายนนะจ๊ะแต่ว่าของฝนเนี่ยจะฟอกโคนแต่ว่าจะได้โคนอะไรประมาณไหน เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะในวิดีโอหน้านะคะทุกคนว้าย
มาแล
แซ่บ้
ว
เดี๋ยวกลับมาเจอกันในวิดีโอหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า